เปลี่ยนไปแล้วอยู่อีกนานครับแผงตัวนั้น ใช้ได้อีกนาน เนี่ย นะฮะ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่หน้างานนะครับ ตอนนี้อยู่ด้านหลังบ้านเลย อยู่หลังคาลูกค้าครับ วันนี้เราจะมา เปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนนะครับ หน้างานค่อนข้างที่จะ เอาออกลำบากครับ เคสนี้ก็เลยต้อง ทำการเปลี่ยนที่ ตัวคอยล์ร้อนเลย ยกออกลำบาก พื้นที่ติดป่า อันนี้เป็นแบรนด์ของ Samsung นะครับ ตัวนี้เป็นโครงพลาสติก ก็อายุก็นานนะครับตัวนี้น่าจะร่วมสิบปีละ คราวนี้ ตัวเครื่องเขาจะเป็น แผงอลูมิเนียมนะครับ ก็เราเช็คแล้วแหละว่าเจอจุดรั่วที่ตัวแผงด้านนอก โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ว่าขนาดแผงเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับเดี๋ยวถอดก่อน ก็อันดับแรกก็ปลดไฟก่อนนะครับ เช็คไฟก่อน แล้วก็ปล่อยน้ำยาทิ้งก่อน เรามาดูน้ำยากันนะครับ ตัวนี้น้ำยาเหลืออยู่ที่แค่ร้อย พี เอส ไอ เองนะครับ เนื่องจากมันรั่วไป ปกติก็น่าจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยน้ำยาทิ้ง ก่อน ก่อนทำการที่จะตัดแผงออกนะฮะ ก็พันเก็บก่อน จากนั้นก็ ถอด ชุด โครงพลาสติกออกฮะ ถอดพัดลมด้วยนะครับ ถอดพัดลมคอยล์ร้อนออก ถอดเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูขนาดความสูงของแผงนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ ความสูงนะฮะ อยู่ที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ ด้านสูงสิบเจ็ดนิ้ว เรามาดูรอบนอกกัน รอบนอก ยากนิดนะฮะ รอบนอกของแผงนะครับเราวัดจากด้านหลัง นี่ฮะถึงตรงนี้ มาถึงขอบนี้ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกนะฮะ นี่ฮะยี่สิบหก ยี่สิบหกนิ้ว อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูแผงใหม่ที่เราหามาได้นะครับว่าขนาดมันได้กันไหม โอเคฮะ มาดูแผงใหม่กันนะครับ นี่แผงใหม่เรา แผงใหม่ที่เราหามาได้ก็จะความสูงก็อยู่ที่ สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดนิ้วเหมือนกัน ส่วนโค้งรอบนอกนะฮะ ทางนี้นะ ก็วัด วัดจากมุมนี้ฮะ เวลาเราไปเทียบแผงเทียบอะไรจะได้เทียบ ก็อยู่ที่ ยี่สิบหกเหมือนกันนะฮะ เป๊ะเลย อยู่ที่ ยี่สิบหกนิ้วเหมือนกัน เห็นไหมฮะโอเค ก็ใส่กันได้นะครับแผงใหม่ เปลี่ยนกับแผงเดิมได้แผงใหม่เขาจะเป็นทองแดงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพอเทียบเสร็จแล้วผมจะแกะให้ดู วางไว้ก่อน เดี๋ยวมาตัดแผงเก่ากันครับ ใช้วิธีการตัดนะครับปล่อยน้ำยาทิ้งแล้วก็ ผมจะใช้วิธีการตัดท่อ ทองแดงออกเหมือนเดิม ออกแล้วนะครับ โอ้ นี่ฮะถ้าเทียบกับแผงเดิมเขา ตัวนี้เป็นอลูนะ ฮะอลูมิเนียมถ้าสังเกตดีจะเห็นนะตัวนี้เห็นไหมฮะ ดำๆเป็นคราบรั่วนิดเดียว เป็นน้ำมันที่ซึมออกมาฮะ น้ำมันคอมเพรสเซอร์ อันนี้ผมถ้าผมเจอผมเปลี่ยนอย่างเงี้ยฮะเปลี่ยนเป็นแผงทองแดงให้เลยผมจะไม่เชื่อมแผงอลู โอเค เดี๋ยวเรามาใส่แผงกันครับ แล้วก็จะ เปื่อยอย่างนี้เลย เหลือแต่คอมกับแท่นนะครับวางอยู่ ครับเดี๋ยวจะเริ่มประกอบแผงทองแดงแล้วนะครับ เปิดให้ดูก่อน แผงใหม่เขาจะเป็นแผงทองแดงเลย เปลี่ยนไปแล้วอยู่อีกนานครับแผงตัวนี้ ใช้ได้อีกนาน นะฮะ นะฮะ อืม วางตำแหน่งเป๊ะเลย โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มยึดแผงแล้วก็ mark ตำแหน่ง เฟรมนะครับ mark ตำแหน่งเฟรมตัวนี้เพื่อที่กั้นห้อง เพราะมันมันอ่ามันไม่ตรงตรงรูแหละ ก็ หน้างานนะครับผมก็ใช้ตัวนี้ ใช้แก๊ส แก๊ส <laughs> กระป๋องนะฮะ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอ ถ้าหน้างานสูงผมก็จะใช้ เป็นแก๊สกระป๋องประมาณนี้ครับ มันสะดวกดี เดี๋ยวว่างๆมีโอกาสเดี๋ยวจะรีวิว ชุดเชื่อมให้ดูครับ ฮะเสร็จแล้ว อาจจะถ่ายไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมใช้แบบติดหน้าอก อยู่ด้านนอกครับไม่มีใครถ่ายให้ นะฮะ เดี๋ยวผมปรับกล้องกล้องไป เป๊ะเลยฮะ จากนั้นก็ยึด โครงแอร์ ยึดไว้ก่อน อืม พื้นที่ค่อนข้างลำบากนะครับ ก็ ก็ส่วนเปลี่ยนแผงก็ คงขอจบ ประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆของ Samsung อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งหมื่น ไอ้เก้าพันถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ไซส์ท่อก็จะเป็นสองสี่ ขนาดแผงก็จะใช้ไซส์เดียวกัน อันนี้แผงเดิมนะฮะ นี่แผงเดิมครับ เป๊ะเลยฮะ เห็นไหม โอเค หลังจากนี้เราก็จะประกอบกับคืนแล้วก็ ทำระบบเติมน้ำยานะครับ ส่วนนี้ก็ขออนุญาตข้ามไปนะครับ เพราะ เนื่องด้วยพื้นที่ไม่ไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวพบกันใน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ